มาแล้วที่พักที่มีน้องแพะให้เล่น กระโดดโลดเต้นกับน้องแพะได้เลยจ้า อย่างว้าว กับวิวม่านเขาหลักล้าน ที่นี่ชื่อคิรินฟาร์มเชียงใหม่ ย่านบ้านแม่สาน้อย ใกล้ม่อนแจ่ม ตอบโจทย์ความเป็นส่วนตัว เงียบสงบ ที่พักมีให้เลือกสองบาก มีแอร์ทุกหลัง แต่ละหลังหันหน้าชมวิวภูเขาแบบเต็มตา ช่วงค่ำคืนยังมีดาวบนดินให้ชม ทางฝั่งแม่ริมและม่อนแจ่ม ไฮไลท์ของที่นี่คือ มาเล่นกับน้องแพะ มาพักและถ่ายรูปป้อนอาหารน้องแพะ เน้นการบริการที่ใส่ใจ ห้องพักสะอาด รีวิวดี นอนพักสูดโอโซนแบบเต็มปอด สัมผัสกลิ่นอายธรรมชาติที่น่าตื่นตา การเดินทางสะดวก รถเก๋งขับขึ้นมาจอดได้เลย ถนนไม่ชัน ห่างจากเชียงใหม่หนึ่งชั่วโมง ห้ามพลาดมาเชียงใหม่พักคิรินฟาร์ม
โทรจองเลย ศูนย์หกสี่ แปดหนึ่งเจ็ด หกสามเก้าศูนย์